มากินข้าวแลงกับอาอ้อยนะคะมื้อนี้อาอ้อยจะเฮ็ดแกงส้มปลานิลใส่ดอกผักปังค่ะพี่น้อง ปลานิลบ่ได้ซื้อเป็นโตค่ะพี่น้องอาอ้อยสิเอาแต่หางมันนะคะ เขามีขายค่ะ เขามีขายเขาก็ซื้อเท่านั้นเขาสิบ่ได้ขายนะคะ มาแกงส้มปลานิลค่ะ อาอ้อยซื้อแต่หางมันค่ะพี่น้องเนี่ย ซื้อแต่หางมัน อันพระเจ้าขายกองละยี่สิบบาท อาอ้อยมักซื้อมาทอดค่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดขายเขาก็ซื้อค่ะ เขาค่อยสิได้ขายนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ดอกผักปังพี่น้อง ผักปังนี่มันจะมีเมือกลื่นๆเนี่ยมีประโยชน์นะคะสำหรับคนมีอายุเพราะว่ามันสิมา ให้หัวเข่าเฮาพวกน้ำคอน้ำเฮาเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ กินผักปังดีที่สุดค่ะ อันนี้อาอ้อยได้ได้ดอกมันมาก ตอนแรกเดินเข้าตลาดเห็นเขาเฮ็ดเป็นกองเป็นกองกองได้สิบบาทได้พี่น้อง เอาไว้ซื้อยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาท ก็อิ่มได้ค่ะพี่น้อง หม้อหม้อเดือดแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะหม้อใหญ่ใหญ่ไว้ก่อนนะคะ อาอ้อยก็จะ อันนี้ลงค่ะพี่น้อง เครื่องลง ใส่ข้าวนอค่ะ ข้าวนอหนึ่งก้อนนะคะ แล้วอาอ้อยจะ เอาอ้อยมาใส่พริกแกงค่ะ แกงส้ม หางปลานิ่นค่ะพี่น้อง ส่วนของปลากินได้หมดทุกอย่างเอาอ้อยจะเอา อ่าแบบซองค่ะพี่น้อง วันนี้เราทำแบบง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยปลานะคะ เทลงเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหม้อมันเดือดแล้ว แกงส้มอาอ้อยซื้อแบบซองค่ะสำเร็จรูปนะคะ มันเป็นแบบเป็นรสดี แกงส้มค่ะพี่น้องบ่ได้โฆษณาค่ะเว้าสู่ฟัง มันแซ่บค่ะพี่น้อง อันไหนแซ่บก็บอกต่อนะคะอันไหนดีก็บอกต่อค่ะ อันไหนแซ่บก็บอกต่ออันไหนดีก็บอกต่อแต่ที่แน่ๆผงซักฟอกละมุนของเรา ใช้ดีขาวสะอาด มันจะมี สารขจัดพวกคราบ สิ่งสกปรกน้ำเสือเฮาค่ะพี่น้องให้เสือเฮาขาวสะอาด กลิ่นหอมบ่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะใส่แค่ ผงซักฟอกละมุนกะหอมได้ค่ะพี่น้องมันจะเป็นกลิ่นติดโตเฮาเลยค่ะถ้าใส่หลายมันก็หอมแต่จริงๆแล้ว ซองมันนี่แค่ห้าห้าร้อยกรัมค่ะพี่น้องแต่ว่ามันจะมีซ้อนตวงให้เฮาตวง ซัก ซื้อผ้านี่ประมาณสิบถึงสิบห้าชิ้นนะคะ สักซ้อนหนึ่งได้ค่ะพี่น้อง ละมุนของเรานะคะ เรามากอะ อุดหนุนอาอ้อยน้ำเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ข้างกล่องขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอาอ้อยส่งให้ฟรีค่ะ ส่งฟรีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ เราจะมีระบบพกพาค่ะพี่น้อง ซักได้สองเที่ยค่ะพี่น้อง อันนี้ห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะพี่น้อง ละมุนขาวสะอาด อ่า สโลแกนค่ะพี่น้อง แค่แซ่กับขาวค่ะพี่น้อง เราเฮาบ่ต้องมา ขัดจนหัวเวียงหัวนั่นเฮาใส่ละมุนค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ดีเขาบ่กล้ามาให้เฮา ทดลองหรือ บ่ทดลองค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีหน่วยทดลองให้ดูนะ ว่าผงซักฟอกแต่ละยี่ห้อมัน สรรพคุณมันต่างกันยังไง แต่เราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ละมุนซอยได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง ขัดห้องน้ำ ถูบ้าน ซักผ้า ละมุนทำไม่ได้อย่างเดียวก็คือทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวคนที่ทำได้คืออาอ้อยนะคะ ละมุนเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ค่ะพี่น้อง ละมุนทำความสะอาดหม้อแหกแตกโปให้เฮาได้ค่ะพี่น้อง ลองใส่เบิ่งค่ะพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำกับบ่รู้ว่ามันใส่ดีหรือบ่ดีนะคะ นี่ค่ะ ละมุนของเรานี้เป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ดีเด่น แห่งชาตินะคะพี่น้อง แห่งปีว่าแม่นแห่งชาติค่ะ ละมุนนี่ค่ะพี่น้อง เขาสิมีสโลแกนของเขานะคะ ละมุนเป็นผลิตผลิตภัณฑ์ดีเด่น แห่งปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่น้อง ได้รับรางวัลพร้อมนะคะ ภาษาอังกฤษเอาไว้ไม่แข็งแรงค่ะพี่น้อง เนี่ย สุดยอด ของ มันจะสุดยอดจังไหนวะติ มันจะซอยลดการที่เฮาสิมาขยี้เฮาสิมายองแบบ หัววิกหัวเวียงค่ะพี่น้อง อันนี้แค่แซ่กับขาวแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องลองใส่ดูนะคะ ว่าคืออาอ้อยอันบอกว่าอุดหนุนอาอ้อยด้วยนะคะ ส่งฟรีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ เว้าไปนำ แนะนำสิ่งดีๆให้พี่น้องนำค่ะวันนี้หม้อเดือดแล้วนะคะอาอ้อยก็จะเอา ผักปังลงค่ะพี่น้อง เพราะว่าละมุนนี่เป็นแม่บ้านค่ะ ละมุนเป็นแม่บ้าน เพราะว่าเขาซักผ้านะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเอาผักปังในลงนะคะ ลงเลยค่ะ ผักปังลงเลย ดอกมันกับพี่น้อง ถ้าว่าอยู่น้ำบานเฮาตามหัวตามห้าวนี่บ่ได้กินฮอทดอกเลยพี่น้อง เพราะว่ายอดขึ้นก็เก็บแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือเขาปลูกขายโดยตรงค่ะ เห็นกองเองเพลงอยู่ว่าโอ้ สมัยก่อนนี่น้ำหัวน้ำห้าวบ้านอาอ้อยนี่ บ่เห็นดอกดอกมันน่ะ ยอดขึ้นก็เด็ดแล้ว เอามาแกงใส่หน่อไม้แกงใส่ส้มปลาแกงปลา อันนี้มีแต่ดอกอ้อยต่อยค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดสู่พี่น้องกิน ผักปัง ดอกผักปัง มันจะมีเมือกลื่นๆเฮากินเนี่ยเฮา อ่าอายุ สี่สิบปีขึ้นไปนี่เฮาต้องหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะพี่น้อง คือปัญหานี่ของเฮานี่หลักสี่หลักห้าขึ้นไปเลยคือนั่งก็โอ้ยลุกก็โอ้ยนะคะหัวเข่าค่ะพี่น้องหัวเข่าเสื่อมมันเสื่อมเกิดจากหยังมันเสื่อมเกิดจาก หัวเข่าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงบ่มีความลื่นของหัวเข่าค่ะพี่น้อง เฮาก็หนึ่งกินยาของหมอนำแล้วเราก็หา สิ่งดีๆ เข้าเจ้าของนำ เช่นตัวเนี้ยมันจะมีเมือกความลื่น ความหล่อลื่นนะคะ แล้วก็พวกอ่า อีกอย่างหนึ่งกับพวกคอกระดูกหมู แล้วก็ เขาเรียกว่าคอลลาเจนของพวกเนื้อไก่สิค่ะ คอหมูสิอันนี้เขาก็ต้องกินนำ มันจะซอยสร้างเซลล์ อ่าคอกระดูกเขาค่ะแต่หล่อลื่นก็คือผักปังนี่ค่ะดีที่สุด คือรถพี่น้องบ่เติมน้ำมันมันก็บ่ลื่นบ่ไหลประตูบ้านแอดแอดแอดเนี่ยถ้าเฮาบ่ใส่น้ำมัน จระบีพี่น้อง มันก็จะฝืดอยู่จังซั่นน่ะแล้วเฮาเอาจระบีใส่ด้วยมันสิลื่นปื๊ดเลยค่ะพี่น้องเนี่ยก็เหมือนโตเฮาแหละพี่น้อง ชีวิตคนเฮาก็เหมือน รถล่าเครื่องใส่เครื่องสอยถ้าเฮามันเสร็จทำความสะอาดมันสะอาดมันเหลี่ยมมันเขาเรียกว่ามันเหลี่ยมมันเหลี่ยมม่องๆสิค่ะพี่น้องเขาเว้าภาษาอีสาน มันเหลี่ยมมันใสมันก็เฮ็ดให้ ถ้าเปรียบเหมือนตัวคนเฮานี่ก็เฮ็ดให้ชีวิต สดชื่นนะคะผิวพรรณดี หัวเข่าก็บ่มีปัญหาบ่แม่นว่ากินแต่ยาแต่ยาพี่น้องเฮามีเงินเป็นล้านเป็นแสนเฮามีเงินซื้อ แต่บางอย่างยามันก็บ่ได้ว่ามันจะซอยเฮาได้ค่ะมันก็ได้ซอยในส่วนหนึ่งก็คือคุณหมอว่าคุณต้องกินยานะเราก็ต้องออกกำลังกายคุณกินแต่ยาคุณก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วคุณไม่รีแลกซ์ไม่ออกกำลังกาย มันก็บ่มีผลหยังค่ะพี่น้องมันต้องมีส่วนประกอบหลายอย่าง อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็อย่าลืมละมุนของอาอ้อยด้วยนะคะ ผู้ใดดูคลิปของอาอ้อยอุดหนุนอาอ้อยด้วยนะคะพอได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกแล้วค่ะ พอมันสุกแล้วเราเดี๋ยวอาอ้อยตักเสิร์ฟนะคะนี่ค่ะ ให้ได้จักวางก่อน เดี๋ยวอาอ้อยชิมก่อนนะคะพี่น้อง ชิมดูก่อนนะคะ อร่อย ที่อร่อยนี่ว่าเอาอาอ้อยเป็นยังคือบ่ปรุงเอาอ้อยใส่ข้างนอกก่อนหนึ่งแล้วก็อ่าแกงส้มนี่มันเป็นแกงส้มรสดีพี่น้องมันปรุงให้ในตัวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปตักกินน้ำกันค่ะ พี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ แกงส้มปลานิ่นใส่ดอกผักปังค่ะพี่น้อง